นอกจากเรื่องของการเผาทำลายยาเสพติดการปิดช่องว่างไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดแล้วนะคะการให้ความรู้กับเยาวชนในเรื่องของการป้องกันปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่หลากหลายโครงการด้วยกันค่ะโดยเฉพาะโครงการที่เรียกว่าโครงการครูแดนะคะแดที่ว่านี้ย่อมาจาก DARE นะคะซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรป้องกันยาเสพติดมีต้นแบบมาจากสหรัฐอเมริกาแต่ว่าไทยนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่เมื่อปี 2542 แล้วนะคะโครงการนี้เนี่ยตำรวจจะทำหน้าที่สวมบทบาทเป็นคุณครูนะคะในการที่จะให้ความรู้เรื่องของพิษภัยจากยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชนนั่นเองค่ะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณแสงดาวดินจินดากันค่ะ
ถ้าทำตรงนี้แล้วเรามีความสุขนะ ถามว่า ทรัพย์สินเงินทองไม่ได้หรอก
รอยยิ้มจากความสุขของครูแดหรือร้อยตำรวจโทสุภเดชสุภชัยดิษกุลรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือบ่งบอกถึงการสอนที่บรรลุเป้าหมายตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ทำให้เยาวชนกลุ่มเสี่ยงในชุมชนคลองเตยกล้าเปิดใจปรึกษาและกล้าปฏิเสธหากต้องตกอยู่ในภาวะเป็นเหยื่อยาเสพติด
แล้วใครเคยเห็นคนอื่นสูบกัญชาบ้าง เพียบเลยเพียบเลย
กว่า 20 ปีที่ครูแดคุกคีอยู่ภายในชุมชนแออัดย่านคลองเตย รู้สภาพว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดปัญหายาเสพติดโดยมองว่าการปราบปรามอย่างเดียวยังไม่สามารถทำให้ปัญหายาเสพติดหมดไปแต่การปลูกฝังให้เยาวชนรู้ถึงโทษของยาเสพติดเป็นการสร้างให้เด็กมีภูมิคุ้มกันตนเองออกจากความเสี่ยงซึ่งเป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด
เราแค่ติดปัญญาให้เขาแค่นั้นเองติดแนวคิดติดอะไรติดวิธีการให้เขาคิดเองได้ โอกาสที่เขาจะไปข้องเกี่ยวมีน้อยละในรอบ3 ปีให้หลังมาเนี่ยเด็กที่ผมเฝ้าติดตามพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ย ทุกคนยังไม่เคยไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะเราเป็นคนปรับทัศนะให้เขาเลย ว่า ครูเนี่ยแต่งเครื่องแบบมาเนี่ย ไม่ได้มา จับหรือไม่ได้มาทำอะไรเหมือนตำรวจทั่วไปแต่เรามาให้ความรู้ให้แนวคิดให้อะไรกับเด็กพอเขาเห็นเราเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตำรวจก็ ไม่มีพิษภัย เวลาเราไปบ้านเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปจับเขามีญาติพี่น้องที่เสพยาเราไม่ได้ไปจับเขาอย่างเงี้ยแต่ไปแนะนำไปให้ความรู้เขามีความ รู้สึกว่าดีๆกับเราไง
หลักสูตรการเรียนการสอนจะฝึกให้นักเรียนได้แก้ปัญหาและเปิดโอกาสให้เด็กใส่คำถามที่อยากรู้ในกล่องแดรวมทั้งทบทวนบทเรียนเพื่อตอกย้ำความเข้าใจโดยเน้นเรื่องบุหรี่เหล้ากัญชาสารระเหยที่มีผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนอกจากครูแดจะมีหน้าที่ในการอบรมแล้วก็ให้ความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้เยาวชนนั้นไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วนะคะอีกหนึ่งหน้าที่ค่ะก็คือการลงพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจกับครอบครัวของเด็กๆนะคะเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เด็กๆนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 คือกลุ่มเป้าหมายที่ครูแดจะเข้ามาให้ความรู้ เนื่องจากผลการวิจัยระบุว่าเด็กในวัยนี้เป็นวัยที่เปิดรับข้อมูลในการต่อต้านการติดดีที่สุด เพราะเป็นช่วงอยากรู้อยากลอง รวมทั้งการเข้ามากระตุ้นและขอความร่วมมือจากครอบครัวและชุมชน จะช่วยให้ประสบความสำเร็จง่ายขึ้น
ก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับที่โรงเรียนก็ได้รับนะครับแล้วก็ทางผู้เกี่ยวข้องก็คงจะเล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ด้วยครับ
ดีครับ เขาทำให้พวกผมมีความตั้งใจ เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่และกัญชา สิ่งยาเสพติดครับ ถ้าเวลาเรามีปัญหาเขาก็จะมีกล่องตำรวจแดกล่องเล็กๆมาให้ครับเวลาเรามีปัญหาเราก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ใส่กล่องแล้วเขาก็จะออกมาอ่านครับ คุณครูก็นิสัยดีขี้เล่น ใจดีครับ ชอบครับ ยาเสพติดทำให้มันเป็นโทษต่อเราเราอย่าไปยุ่งเลยครับ
โครงการครูแดเป็นโครงการด้านการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในเด็กนักเรียนของประเทศสหรัฐอเมริกาที่หลายประเทศทั่วโลกนำมาปฏิบัติ โดยพบว่าโครงการนี้มีรูปแบบและการดำเนินงานที่ชัดเจนในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงนำโครงการครูแดมาใช้ในประเทศไทยโดยมีการเรียนการสอนตลอดหลักสูตร 13 สัปดาห์ อนุวัฒน์แสงสวัสดิ์ถ่ายภาพแสงดาวนินจินดา ทีเอ็นเอ็น 24 รายงาน